บินแล้วโอ้โห ทุกคนดอกส้มบินไปแล้วโอ้ย
เอ้ย อย่าไปดูของเขาเลย
มันห่วงมันห่วง น้องกลัวเหรอ
เลย โอ้โหอ้าว
โอ้โห
อะไร สวัสดีค่ะ พบกับช่องพี่บิวน้องหนูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะ น้องหนูจะพามาอัปเดตลูกๆของน้องหนูเนาะผ่านไปสองเดือนแล้วว่าไปดูกันเลยว่าน้องๆจะโตกันขนาดไหนแล้วนะคะ ไปกันเลย ปอแก้วกับปอฟางโอ้ดูดิอยากกินของมากเลยอยากกินผักเหรอลูก นี่น้องหนูก็ จะเอาน้องๆนะคะ ใส่ตะกร้าเนาะ เอาน้องๆใส่ตะกร้าแล้วก็จะเอาไปไว้ที่หลังบ้านนะทุกคนเพราะว่าน้องอ่ะชอบกินหญ้าที่หลังบ้านมากๆเดี๋ยวเอาไปเลยเนาะ ดูอ้วนมาก ตอนที่เอาน้องมา น้องยังตัวนิดเดียวอยู่เลยอ่ะแบบตัวเล็กมากเราคิดว่าน้องจะเลี้ยงไม่ได้แล้วนะแต่ดูดิผ่านไปแป๊บเดียวเองอ่ะ น้องโตมากเลย อืมโชว์ความน่ารักหน่อยสิลูก โชว์ความน่ารักหน่อยสิลูก น้องกรีดตาด้วยนะทุกคน น้องกรีดตาด้วยนะเราก็จะเอาน้องมาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เราก็จะคว่ำไว้อย่างนี้เลย กันหมามาแล้วก็จะมี หินทับไปด้วยนะ อืม เพราะว่าถ้าไม่ทับเดี๋ยวน้องจะดันออกนะทุกคน ดอกส้มก็จะนอนอยู่ที่หลังบ้านทุกวันเลยนะทุกคนไม่ยอมไปไหนเลยนะ นี่ที่นอนของดอกส้มโอ้โห ทุกคนจากตัวสีเหลืองตอนนี้เป็นตัวสีขาวไปหมดแล้ว ดูดิมองตาแป๋วเลยดอกส้มกินข้าวแล้วเหรอ ฮะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาดอกส้มไปอาบน้ำนะเพราะว่าดอกส้มอ่ะจะต้องอาบน้ำทุกวันวันละสองเวลาเช้ากับเย็น
มา
นี่ <laughs> โอ้โห
ไปอาบน้ำเร็ว
ดูดิ
ได้เวลาอาบน้ำแล
เปื้อน้มากเลยอ่ะ
ว
โอ้โห ทุกคน โอ้โห โอ้โหปีกใหญ่แล้วเนาะ ปีกใหญ่แล้วเนาะ บินเลย ทุกคนดอกส้มบินได้แล้วนะ จากที่น้องแบบว่าตัวเล็กนะทุกคนดูดิ
ทุกคนนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ บ้านเราเองนะครับนี่ตอนนี้เขาก็ทำนากันเต็มเลย เริ่มทำนากันอีกแล้วนะครับ ดอกส้มก็ ตอนนี้ได้จะสามเดือนแล้วนะครับตอนนี้ดอกส้มนะครับ บินแล้วโอ้โห ทุกคนดอกส้มบินไปแล้วโอ้ย ว้าว เดี๋ยว
อะไรขนาดนั้นนะทุกคน
มันบินได้แล้ว สุดยอด บินเลยอ่ะ
มาเร็วๆ
ไปหาแม่เร็วลูก เดี๋ยวจะบินแล้วนะดอกส้มว่า นี่อันนี้ก็ไอกระปุกกับชมพู่ก็อยู่นี่นะครับทุกคน
โอ้
โอ้ตัวโตแล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็กระปุกกับชมพู่ก็เหมือนจะมีน้องนะ
ใช่นะครับ
ใช่
นี่ท้องเริ่มใหญ่แล้ว น้องเริ่มใหญ่แล้วนะครับ เรามีสองตัวโอ้ยกระปุกตัวโตมากอ่ะ
กระปุกตัวโตมาก
กระปุกกลายเป็นควายยักษ์แล้วนะครับทุกคน กระปุกเป็นควายยักษ์ไปแล้ว
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเล้าใหญ่กันแล้วเนาะดูสิลูกๆก็ออกมาเต็มเลย
ตอนนี้มารอกันแล้วอ่ะมารอกินอาหารแล้วนะทุกคน
ดู ดู
ได้ยินเสียงไหมเนี่ยโอ้โห
ได้ยินเสียงไหม
ไป
ไปเดี๋ยวเราเอาอาหารไปให้เลยเนาะ
ครับ
น่าจะหิวน่าดูเลย
น่าจะหิวกันแล้ว
ไป นี่ก็เป็นอาหารที่เราได้เศษอาหารจากที่โรงเรียนเนาะเขาก็เอามาให้
มาเร็วมาเร็ว
ดูทุกคน ไปแล้ว โอ้โห นี่อันนี้ก็จะเป็นใบบุญกับใบบัวนะอันนี้ก็โตแล้ว โอ้ยพี่ดู พี่ดู เอาไปเห็นข้าวแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้เป็นเป็ดป้าบของพ่อเนาะ เป็ดป้าบเราก็มีสองตัวนะครับทุกคนมีตัวน้อยอีกตัวหนึ่ง ในตัวเล็กเนี่ย
อ่า ตัวเล็ก อันนี้เล็กกว่าเขา ตัวเล็กไม่น่าจะจับได้ เพราะว่า มันเปรียว ดูทุกคนน่าจะหิวน่าดูเลย
เดี๋ยวจะจับไอ้ตัวเล็กก่อนทุกคน
จับได้ไหมนะ
จับได้จับได้
เอ้ย
นี่มีเป็ดป้าบสองตัวนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กนี่ตัวใหญ่อะ นี่เกิดมาพร้อมกันเนี่ยทำไมตัวนี้มันไม่ใหญ่อะ อันนี้เกิดมาพร้อมกันนะครับเนี่ย แต่ตัวนี้ไม่โต
ไม่มันยังไม่ถึงเวลา
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
มันน่าจะแบบว่าโตช้า
เป็นเป็ดแท้เปล่า
ไม่ใช่ แต่ปากมันใหญ่มากเลยนะทุกคน
เออ ไป
เป็ดปาบ
เร็ว
โอ้ยทุกคนดูดิ เนี่ย ดูเดอะทุกวันนะทุกคน ต้องเจอแบบนี้ทุกวันนะ ดู โอ้ย ดู ไปแล้วพี่บิวไปแล้ว โอ้ยใจเย็นๆสิลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ ดูทุกคน ดูเปื้อนหลัง เปื้อนหลัง ตอนนี้ปัญหาคือข้าวไม่มีนะคะ ข้าวไม่พอ ข้าวไม่พอ นี่พี่บิวก็กำลังจะขึ้นไปดูไข่ของกาหลงนะคะทุกคน
รอบนี้มันนี่ไงครับ รอบนี้เหมือนจะไข่หลายฟองเลยนะครับนี่ ประมาณกี่ฟองนี่ สองสี่หกเจ็ดฟองเองนะครับ รอบที่แล้วอ่ะ กาหลงอ่ะฟักห้าฟองได้ดอกส้มตัวเดียวนะครับรอบนี้อ่ะ กาหลงฟักเจ็ดฟองนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่าจะได้ ทั้งหมดกี่ฟองเนาะอยากให้
เราอยากให้ออกให้หมดเลยอ่ะ
อยากให้ออกให้หมดเลยเจ็ดฟองไปเลยนะครับผม
หนูกับพี่บิวก็เดินมาถึงเล้าของไอ้สาแล้วนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเพาะพันธุ์ลูกของไอ้สาเนาะนี่ ทำไว้อย่างดีนะกันหมานะคะ ตอนนี้แม่ไก่ก็เหมือนแบบว่าจะไข่กันทุกตัวเลยอ่ะ
เราจะได้เห็นลูกไอสาแล้ว
ใช่
หลังจากที่เราเพาะมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วเนาะ
อืม
ไปเดี๋ยวเข้ามาดูเลย
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูเลย ประตูได้มาตรฐานมากทุกคน นี
อืม่
เป็นไงเป็นไง
เดินเข้ามาเลย
เป็นไง
อุ้ย เนาะ
ฮะ
ลูกไอสาออกแล้ว
ออกแล้วเหรอ
ไหนได้ยินเสียงลูกเจี๊ยบ โอ้โห มันจะเหยียบลูกมันลูกน้อง มันจะเหยียบลูกเอาที่จริงรางมันอยู่เนี่ยอีอีเนี่ย อีนี่อีวันทองเนี่ย นี่ไม่ เอาอีกแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวก่อนดิ ทุกคน
<laughs> มันห่วงลูกไง จะรู้ว่ามันเป็นลูกของใครกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาออกให้
โอ้ยกี่ตัว
อุ้ย
กี่ตัว
โดนเหยียบตายไปสองตัว
ว่าแล้ว
ทุกคน
เหยียบอ่ะ
โดนแม่มันเหยียบตายไปสองตัว
โอ้
อุ้ยตัวนี้ไม่ลืมตา
โอ้ย อันนี้ก็จะเข้าไปที่เยอะ เอามาก่อนเอามาก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ใจมากลูกลูกไอสาด้วย
อุ้ย ได้ทั้งหมดกี่ตัวนี่สี่ตัว
สี่ตัวเหรอ
ได้สี่ตัว
น่าจะเป็นสี่ตัวเหรอ โอ้ มันเหยียบลูกมันนะทุกคน โอ้มันไปมันมาฟักซ้อนอ่ะ โอ้สงสารน้องมากเลยครับ
ดูดิ ลูกไอ้สา
อืม ลูกอีสาออกแล้วทุกคน หลังจากที่เรารอมาเป็นเดือนเนาะ ได้กี่ตัวตอนนี้
ตัวนี้มีสี่ตัว
สี่ตัวใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวแม่มันจะลงมาอันนี้เองเดี๋ยวแม่จะลงมาเลี้ยงเอง
สี่ตัว แม่มันจะมาเอา
นี่ เดี๋ยวรู้ว่าเป็นตัวไหนว่ามันไข่ซ้อนกันเนาะ เนี่ย ไม่รู้เป็นลูกของวันทองหรือของแม่ใหญ่ไม่รู้นะครับทุกคนเนี่ยมันลงมาแล้ว
น่าจะเป็นลูกของวันทองนะ
ฮะ
เป็นลูกของไอ้วัน
นี่ลงมาแล้วมันลงมาแล้วอ้าวแม่ใหญ่เอาก่อนแล้ว <laughs> เป็นลูกของใครกันแน่ครับนี่
เอาแบ่งคนละสอง
แม่คนละสองเหรอ แม่คนละสองเหรอ
แต่ทำไมตัวนี้เหมือนมันไม่ลืมตา
Okay.
เดี๋ยวน้องแม่มันกบก่อนไหม
เนี่ย เนี่ย
ทำไมน้องเป็นอย่างนั้นอ่ะ
น้องเหมือนน้องแบบน้องโดนเหยียบอ่ะ
โอ้มันแม่มันก็ได้เนาะไข่คนละโอ้ตัวแบบว่า น้องยังไม่ค่อยแข็งแรงเลยอ่ะ
น้องยังไม่แข็งแรง
สองตัวนี้ไม่แข็งแรงนะทุกคนนะ
นี่ก็ เราก็โหไข่ไว้เยอะมากอ่ะ
โอ้ย โอ้ยอะไรเยอะขนาดนี้นี่ โอ้
โอ้โห
กี่ฟองเนี่ย อันนี้มีไหม
อุ้ยนี่ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
มันยังไม่ออกอ่ะ แม่เท้าฟ้า
โอ้ย <laughs> อย่าไปดูของเขาเลย
หวงมันหวง น้องกลัวเหรอ
อย่าไปดู
ไหนว่าน้องเป็นคนที่ไม่กลัวไม่ใช่เหรอ
เออ มันก็มันตื่นไงมันตื่นไม่ต้องไปดูของเขาหรอก
อืม กลัวแล้ว
อันนี้เป็นแม่เทา
อืม
เดี๋ยวเราจะเอาใบบัวกับใบบุญอาบน้ำนะคะทุกคนเพราะว่าน้องมอมมากกินแล้วก็มอมแมมมากเลย นี่
สงสัยไม่ได้อาบน้ำมาหลายเดือนแล้วนะครับ ดูครับ
<laughs>
เพราะว่าน้องเล่นน้ำได้แล้วเนาะ
น้องอาบน้ำได้แล้วโตแล้วนะคะไปเลยกำลังพาน้องลงไปแล้ว
โตแล้ว ไป
เลย โอ้โหอ้าว
โอ้โห อะไร เดี๋ยวยังไม่ได้เล่นน้ำเลย ไอ้บัว
<laughs>
ไอ้บุญ
ถึงว่าน้องมอมแมมน้องไม่ชอบอาบน้ำนี่เอง
ลงเล่นน้ำก่อนเร็ว
น้องไม่ชอบอาบน้ำ
ไปเล่นน้ำก่อน
<laughs> น่าจะได้แค่นี้ <laughs> ดู
ไม่ยอมเล่น ได้แค่นี้นะครับ
โอเคได้แค่นี้
เดี๋ยวเราเอาเป็ดป้าบเป็ดป้าบของพ่อด้วย
จะจับได้ไหมนะ
จับได้
ไปแล้ว สองแฝด พี่บิวก็กำลังจะไปจับเป็ดป้าบนะ มันไม่รู้ว่ามันเป็นเป็ดป้าบหรือว่ามันเป็นเป็ดปักกิ่งก็ไม่รู้นะ แต่ว่าพ่ออ่ะบอกว่าเป็นเป็ดเป็นเป็ดปักกิ่ง เอ้ย น้องตัวใหญ่มากอะ
ใหญ่มาก
น้องตัวใหญ่มากอะ
อันนี้ก็ไม่ได้อาบน้ำมาหลายเดือนแล้วนี่ ลองจับอาบน้ำนะครับผม
ดูหน้าตาแบบว่า
มอมมากอะ
มอมแมมมาก
ถ้าอาบน้ำประจำน่าจะขาวสวยอยู่นะเป็ดป้าพ่อเนี่ย ไปได้เวลาอาบน้ำแล้ว
ทุกคน
เตรียมตัวลงน้ำ
ไปเลย
สาม สี่ ทำไมมันเป็นเป็ดกลัวน้ำอะ ทำไมมันเป็นเป็ดกลัวน้ำอะ ขึ้นมาแล้ว
น้องไม่ชอบเล่นน้ำ
เล่นน้ำเล่นน้ำยังไงเล่นไง โอ้ขึ้นแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้ว มันไม่ชอบเล่นน้ำ มันไม่ชอบเล่นน้ำ
ทำไงดีเป็ดเราไม่เล่นน้ำอ่ะพี่
ไม่ร่วมกันมันเป็นเป็ดบกหรือเปล่า ไปเด้อ เด้อ
โอ้
เด้อ
ยตัวมันหนักมันขึ้นยาก
โอ้ ไป
คลิปนี้เราก็อัปเดตลูกๆของเราให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ ว่าตลอดเวลาสองเดือนเนาะน้องโตกันขนาดไหนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตลูกกาหลงด้วยเนาะว่า
ว่าน้อง
จะได้กี่ตัว
ใช่ทั้งหมดน้องจะได้กี่ตัวเนาะไข่เจ็ดใบเนาะ
ใช่ เจ็ดใบจะได้กี่ตัว
รับรองว่าลูกกาหลงนี่น่ารักทุกตัวเหมือนดอกส้มเลยนะครับผม
<laughs> ใช่ เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยนะทุกคน คลิปนี้เราขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ย
โอ้โห
นี่ไงดอกส้มอ่ะ พี่บิวบอกว่าดอกส้มหาย
นึกว่าหายไปไหนนะครับที่จริงมันมานอนอยู่รอตรงนี้นะทุกคน
<laughs> ไม่มันมันไม่อยากไป มันร้อน
มันร้อนโอ้เป็ดกลัวร้อนนะทุกคนนะ เราก็หาสักนานเลยที่จริงไหนมันมานอนอยู่นี่
โอ้ยว่าจะเอาออกกล้องสักหน่อย <laughs> ใช่
<laughs> มันร้อน เป็ดไฮโซไง มันเป็ดไฮโซ
ช่วยแม่ทำมาหากินหน่อยก็ไม่ได้นะลูกเนาะ
อืม
อืม